สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมฟูบูคีแคสเกมมิ่งวันนี้เราจะมาให้ข้อมูลของเกียวสึรุงิเคียวสุเกะ Victer Blade นะฮะ ตำแหน่งกองหน้าเบอร์ 10 อยู่โรงเรียนไรมง อยู่ทีมไรมงฟิกเซกเตอร์ครับ ชั้นม.1 มีพี่ชายชื่อว่าเคียวมะ ปรากฏในภาคโกโคโนสโตนและก็โกกาแล็กซี่นะครับ ถ้าไม้ตายก็คือ 1 Death Sword 2ดาบสังหารเอ้ยไม่ใช่2 Death Drop ผิดครับ ดิ่งมรณะนะครับ แล้วก็จะมี G3 อีกนะครับ 3 Devil Burst 4 Bicycle Sword ชื่อไทยก็ Death Sword ดาบสังหารนะครับ แล้วก็ Devil Burst ก็คือปีศาจถล่มนะร่างอวตารก็คือเคนเซแลนสล็อตเทพดาบแลนสล็อตนะครับท่าไม้ตายคือ Lost Angel หรือนางฟ้าหลงทางนะครับ ส่วนร่างมิกซิแม็กก็คือโอคิตะโซจิ หรือว่าท่าไม้ตายแล้วก็ชื่อว่าคิคุอิจิมงจินะฮะนี่ก็ bye bye นะฮะ